พอจะชี้เดินไม่ใช่
บินไม่ถึงไหนเลยปีกหักก่อน
เอามาใช้10 บาทก่อนนะกุ้ง
จ้ะ
โอ้ยยังเดียวอยู่
นี่ได้นี้ หมดแล้ว
10 บาท คุยก่อนนะ
เออเสียไปของข้ากู เอาแค่นี้เดี๋ยวเขาบอกหมดแล้วยังว่ารีบคุยสิ ไม่เคยอีก
อะไร แล้วไม่บอกกูถึงไม่ตั้งกันถ้าลูกกันอ่ะ ไม่ตั้งลูกกันล่ะ
ไม่ตั้งลูกกันล่ะ
เออ
ไม่ขายเลย
หมั่นไส้ว่ะเสีย เสียก็10 บาท
อื่นนะกว่า ไก่
ขายไม่ขายแม่
เสียแค่10 บาทเองนะ ยังไม่ตั้งลูกกันเลย
หรือว่าจะแข็ง
ยังจะปล่อยเขาแทงอีกใช่ไหม เปิดได้เลยบัตรเปิด
มา
ถ้าพันเด่นหาก็ไปเปิดอีกแล้วเอาใช้
วันนี้มาดุเว้ยกุ้งมังกรนี่มาดุเว้ย
เป็นไหนเนาะเปิดนี่ได้ไหม
เอาเปรียบไปทีเดิม
สวย
ปัดที่นี่แล้วเป็นเหลือง
อันนี้ ดีประเทศกัน
ที่ราคาของผม นี่
โอ้ยลูกเดียวเลยกู
ขายแล้วก็ขายอยู่
ลูกเดียวดีกว่าไม่เห็นไหม
ขายเยอะเลย
เฮ้ย
สีนั่นก็รีบ
ลงไป
กันดีแล้ว
ไม่มามองดิอย่าไปมองมัน
เจอกัน ขนาดนาด้วยกันนะตรงนี้ เจอได้สภาพ
โอ้เสีย10 บาทแล้ว วัยรุ่นเซ็งเลย
ใครบอกว่าเสีย10 บาท
ถูกเห็นไหมเขาเขี่ยมากินอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ไก่ โอ้
ไก่ก็ถูก
ตัวนี้เอาตรงมาซอยอีกสองมือ
โอ้
แหงลง ลงแน่เลย
ลงทั้งถึงนะ
ก็บอกแล้วเสีย10 บาทเอง
ไม่ใช่10 บาทให้เขาไปเลย
บอกที่ใจ พอเปล่าเดี๋ยวถามก่อน พอนั่นแหละ
อะไรมาพอ
เอาไป เดี๋ยวไปกลาง
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหใจคอพลักคน
กัน
กันเหรอ กันได้เยี่ยมมาก
ก็ดูดิเนี่ยมีลูกสู้ที่ไหน
รู้จักนี่แหละ อายุ60กว่านี่เราชอบเบิ้ลเชื่อผมเถอะเห็นไหม
บ้าหรือเปล่าเบิ้ล
โอ้โหดีเลยนะ
ไม่ต้องไปมองหรอก เหลืองอ่ะ
เหลืองยังงงเลยนะ
อย่างนั้นอยู่
วางเลยว่ะ
เจ้าที่เห็นไงคุณนะ
เห็นแล้ว
มันจะติดตาม
แค่เห็นยังไง
โอ้ยไง
โอ้ย
แค่นี้ก็แตก
เดี๋ยวเตรียมหมดแล้ว
โอ้ยบอกว่าใกล้ตา
ใกล้ตาโพด
โอ้ย
โดนเลยนะ
โดนแล้วเหลือง ลืมเข้า
เต้าดีด้วยเนี่ย
เมื่อเช้าเขาว่าเมื่อแรงก็ไม่โดน
โอ้ยอย่างเดียวลงเลย
โอ้โดนแล้วกูนี่โดน โดนได้กินโดนเลย
เอาอะไรมาโดน
โดนเหลืองแน่
เอาเลยตัวใหญ่ก็เอา
ดู ก่อนที่ทุกคนจะไม่ได้ดู ดู ตากระเหม่งเลยเปิดจ๊อก
เห็นไหม ดูยัง แล้วก็ทำบางไม่มันโดนเหลือง
แค่โดนเหลืองเตะลง
ก็รู้อยู่ว่าเหลืองจะตก
เอา
อ้าว
เอา
โอ้
ดีแก้ลง
บางมือนั่นน่ะ
แก้ลงไปยัง นี่หมกไปแล้วว่ะ
เฮ้ย เนาะเนาะเกลือ
สนุกบ่สนุกบ่
เออโอ้ดิซ้ำอีก
โอ้ย
เฮ้ยพลาดแล้ว
ใส่ป่ะ
เออไม่ได้แล้ว ใครกวาดมันไปแล้ว
โอ้มันก็เป็นแก้นะดูนี่
ไม่มีอะไรจะเปลี่ยน
กลัวโดนก็กลัวมือไอ้ไม้คิวนะ
ก็เป็น แทง
ติดโทษนะ
แทงออกใส่
ไม่ทำไม่ถูกนะพูดเราข่าวทุกคน
ไม่ใช่
จริง
เออ ไม่ได้ตัวสีก็ไหนสีก็
ไม่ตีเขาว่ะ
มือ
ตรงนี้ตัวลูกเนี่ยเพราะว่าใคร
เจ็บเลยลูกนี้สาบแทงก็จะไม่เห็นลูกนะ
เกิดโจ้เราก็เห็น
กลัวโดนดักก็กลัวโดน
ใช่ โอ้ยคือมาแห้งเลย
แดงบอกว่าเรามีกินแดง ว่าแล้วลูกเนี่ย
ธรรมดาแป๊ะกระเจาะเลย
ยามแรงกัน
โอ้ยตายแล้วว่ะ
แรงไหน
กูบ่อยเกิน
มันไปลงแล้ว
เกือบคุยอีกแล้วโทษโทษโทษ
โอ้ยฟุกไป
เอ้า
โอ้ย
โอ้ยมันลงแล้ว
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเรื่องที่โทษนะ
เนาะ
แทงยาก โอ้จะสะบัดไปโดน
โอ้ แข็งดีเหรอลุงว่ะ
นั่นก็อยู่
ดีนะแม่
แม่กันไว้
โทรมาซะนะ
เออเอาแค่นี้โอ้ยมันหยุดเลย
นี่ดอก
เงิน
ไปบุกบ้าน
เออหลุดไปยังไง
บ้านแข้งบางนี่สวยมันมันสี ตามจริงแล้วยากเนี่ยนะ
ใส่มาก่อน ไม่ใช่ดู
ไปหยัง
ไปเสื้อนม
มาเข้าสนุกเอาตัว
ใช่
เอา ยังวะ
ลอง ดังกว่านั้นอีกนิดนึง
ใส่มันยากเลยนะมึง
โอ้ย
คุยกันเอาเอง
ใส่มาเยอะ
โอ้ยแห้งเลย ยังเด็ดอยู่อ่ะ
ไก่เพียงยากเลย
เอ็น
ไอ้น้ำเงินหลอกตา
เอา
ลูกใกล้ๆกันน้ำเงินหลอก
ไปเนี่ย
เพิ่มห่างเลยเนี่ย
ตา
โอ้ยสื่อจริง
เก่งเดียว
เป็นแหงนะ เพียงคอย
เดิน สนุก
เขารังก่อน
โอ้ยยังวะ
เห็นเขียวก็บุก
ที่เขารังก่อนมา
มันจะเรียนไปสนุกที่สุด
ลงเลย
เรียนอยู่รู้แล้วมันเตะบับก่อน
เนาะ เออ
เนื้อเป็นไงล่ะ
เปียก่อนไหม
วงนี้
เลือกเอาเลือกเอา น้ำเงินปล่อยตัวมากินได้อยู่
แล้ว
สามตัวโอ้บางแยกว่ะ
ผมส่งก็พวกไปเรามีส่วน
ตัวเลยบ่
น้ำเงินได้ดีนะ
กินลูกคู่ก็ได้ 30 ที่เก่า
โอ้ยบางเรื่องอะไรด้วยนะ
ต่อแก้สนุกลงนี่หว่า เออใช่กินอะไรก็ได้
บ่ไปบ่มา
บ่แล้วบ่ได้ใส่มันเลย
โอ้ยอย่างก็ไป เขียว
เนาะ
เขียว
ง่ายไหล ง่ายง่ายเขา
อ๋อ
แย่กันเนาะ
บ่เป็นยังไงก็เป็นเหลี่ยมที่ไอ้ขนาดที่อันเหลี่ยมแบบนี้ หมาหลายอยู่นะหมาหลายอยู่
รีบแทงก่อนพัดลมจะมา
อ่ะ
หาก็ได้เกี่ยว
กระโดดของ
ต้นก็แม่นแม่นอยู่นี้แดง
อ๋อมันจะสนุกเกิน
กลับมาเถอะ
ไอเห็นอะไรเห็นบาโทษ
มันเห็น
เห็น บาโทษ เห็นเรียบร้อย
50นะ
เออมึงจอยที่ละกูมักอ่ะ พักดีวะ
ได้แล้วมือหนึ่ง
กุ้งก็ไม่ทำใคร กุ้งไม่ทำใคร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันบ่ตี
ขาวนี่ลงมัน
มันบ่ตีเมื่อกี้
แอบล่อซื้อเลยแหละ
ไปฟังมา
ผมอยู่เลยนะ
กุ้งไม่ทำใคร
มันโบตีเมื่อกี้นี่
แอบหลอกล่อเลยแหละ
ดีไหมกันดีไหมได้
ไม่เท่าไหร่กว่า
ไม่เท่าไหร่เหรอ
ก็กูได้นะกัน
กันดีวะ
เฮ้ย
จอเขามา
โอ้มันตีติ้งโคตร
ที่ว่าจอเขา
เยี่ยมเนาะ
เราจะแล้ว
อย่าสนุกคนเด้อ
คือขวา
มันจะเสียซาว
20 บาทได้ไหม ไม่ได้
แย่ บ่อยู่ ประมาณว่า ไม่ใจเลยกุ้ง ว่างคักๆกันเลย
เอาบังเลย
มันใส่
ว่าเสาแล้วซะน่ะ
โอ้แม่นจังวะ
ไปไป
หันแกไม่กินเลย
แค่ไปเนี่ย
ว่าเสาแล้วกลับมาอีกแล้ววะ โอ้มันเล่นแล้ว
อ้าวขายต่อให้
โอ้
โอ้
ไม้ใหม่แล้วเนี่ย
แล้วไม่ ยิงโบเข้าแล้วนะ เมื่อวานยังยิงหมด ได้แต่พอหัน
เล่นหน่อยสิ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ขออย่างเดียวขาวอย่าตีจิ้ม ขาวอย่าตีจิ้มก็พอ
ขอให้มันลงรูพอไม่ต้องก็ติดสนุกกันละ
ไม่ได้เจตนาอาจารย์ ปาดหน้าไปซื่อๆ มันแรงเป็นมวยมันกำไปซื่อๆนะ
กูก็คือบ่ทัน สู้รถนะ สู้รถนะ
มันก็ด้านมันรับหลวงของคุณครูที่มาตี
โอ้ยหมออยู่โอ้
สู้นะ
หมุนไปสิ
สู้นะ
มันใส่วะ
สู้แล้วมึงไง
เอาหมดแค่นั้นครับผม
โอ้ยเอาอะไรหมด
ขี้มือพี่น้อง
อะไรฝีมือที่บอกเอาหมดหมด ลูกนี้ยังไม่อยากจะลงนะรับจมูก
เรียนมา
โอ้ยงานต้มของ
นี่ต่อนี่
นี่ตรงๆนี่
ส่งเลย
เป็นไง
ให้เลย
เขาแทงกันมาเขารู้แล้ว
แทงตรงไปเลย แทงตรงอย่างเงี้ย
ลงไปเลยเฮ้ย
รอ
แก้ไขได้ที่ไหน
เฮ้ยว่าทำไมวะ
โอ้ย
ก็จะได้
โอ้ยตัวน้อยไปซื้อแล้วเรื่อง
บาทนี่
ค่ากันดอกเงินอยู่กับค่านะ
ไอ้ที่
เนาะ
โอ้ยดูลูกนี้ขาวตา
สบายเลย
มักลูกติด
โอ้เกินเอาไว้เจอลูกอ่ะ ว่ากูมีมือวะ
ใจคอ ใจคอโหดร้ายให้เราเนี่ย
มึงเห็นมันก็น่าแบบเนี้ย
ไอ้เป็นบ่าวลูกติด
เห็นมันก็น่า ว่ากูมีมือวะ ว่ากูมีมือวะ
ไปยังไงล่ะเอา
กูบางปึกเลย
แหลมก่อนแทงเนี่ยสี่สามลูกเนี่ย
เอาบ่บางถ้ามันก็บ่แลนซิ่งนี่ล่ะ
40
ก็แล้วก็เดี๋ยวลงหัวนั่นเดี๋ยวลูกนะ
สามลูก40
เมื่อคืนนี้
เออเกิดแห้งจะบ่ถึง
บอกว่าสามลูก40ก็ไม่เชื่ออีก
เยี่ยมเลย แตกข้างแม่กูจะแก้เราจะเท้า
โอ้โหลูกแตก
อ้าปาก
พอจมูกแวะขึ้นมานี่กินหนุ่มนู้นต่อ
เอามาแทนที่นี่เลย
อุ้ยแทงพี่เตรียมพี่
เขาแล้วเขาแล้ว
ว้า
เขาแล้ว
บ้าวะ
โอ้ย
แก้ลงเลยโอ้ยอยากแก้เอาไปซื้อเรา ข้าวบาทนี่เนาะ
ไม่
ยากหรอก
จะถึงกินกันเนี่ย
โอ้ย
ฟันฟัน
กินมึงแล้วแหม
แก้ดี
เฮ้ยเกือบลง
วันสิถือ
มีใจมากินยำไม่ยากนั่งรถ แก้เป็นเลยนะ
ย่างไปกัน
ทางพอ พอ
เหลือแบงค์เดียวเหรอวะเนี่ย
เหลือครั้งเดียวเอามาแลกกัน
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ใส่รถกันน่ะ นี่
โอ้ย เดี๋ยวหาให้
นี่หาทุกนี้ก็พ่ออยู่นะ
ลบ
โอ้ย
ง่าย
นั่นก็แตกว่ะ
แล้วก็ไม่ได้ยาก
ก็หาทุกนี้ก็พ่อเลย
โอ้เดี๋ยวโดนเผา
เอาเปลี่ยนเจรจาเจรจามันนะ
เดี๋ยวโดนเผาเดี๋ยวโดนเผา
ยังไม่คุยอีกเหรอ ฮะ
ตั้งเรื่องขวา
ไกล
ไปถามมันถามมันอะไร
ปั้นไม่เขากับปลูกยา
แข็งๆ
บ้าน บ้าน
เออแอมหาย
โอ้
นี่มาของเป็นไผ่บ่
เอ้ยอย่างบ่ลงอ่ะ
โอ้ยได้ลูกมันขี้มวยปั่นพอเลยผมว่านี่ก็ได้
บอก
มันจะบอกว่าเตะแขวได้ยังไงวะ
พอมันก็ขี้มวยแต่น้อยๆมาเด้
บอกว่าเดี๋ยวพอบอกว่าเตะ
เป็นน้อยไปกินมวยตี
แขวได้
ตบหัวบ่ได้ได้พอนะให้รถขี้แตกเหี่ยวเหี่ยวรถพอ
จ้าจ้า
ตายที่ขี้มวยเนี่ย
อะไร
เตะตัวเลย
ไอ้สนุกมึงกันเด้ที่แรกเนี่ยมึงมาได้ใจนะ
ไม่ได้อย่างกูถอดตบกูได้มวยนะ
อันนี้ ไม่ได้เนี่ย
แม่นบ่สนะ
นี่ผมที่เจน
ไอ้ก่อนต้องไม่ตบไปเลยล่ะสักพักเมื่อไหร่
เขาเจ้าฮะ
เมื่อไหร่
มือ
โอ้ยเมื่อพ่อกัด
ลงทิ้งไปแล้วมันวะ
โอ้มึงก็ได้ ไปแล้ว จริงไปไหนไปบ้านเนี้ย
ไปเย็น
เราแล้ว
แม่เจ้าอีกที
ฮะเป็นทุกคนบ่
เอาไปนอน
เอาเรื่อง เจ้า
บ้านผมเรานายแก่จ้ะ
ไป
โอ้โหการสุดยอด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มัน
มาหยิบวันนี้ลูกคนเดียวดู
ลุงมาแทงแทนเดี๋ยวนี้ไม่ไหว
ไม้จะชน
ไม่ไหว
ไม้จะชนเด้อ
ลงหมดแล้ว ขนาดลูกปั่นน่ะ กินใส่เราเนี่ย
เปิดดิพี่
ร้องดอก แป๊บละ
คืออะไร
น้ำมันเย็นกว่าเด้อเดินดูดอก
ไปถึงมาแล้วตัว
แต่ว่าอย่างมันบ่เห็น
เข้าไปใกล้ๆมันมาลงนะ
เฮ้ยขี้มวยเหรอ ขี้มวยไหม ขี้มวยไหมนั่นให้แล้ว
หายอย่างยังบ่เห็น
นี่แล้วตากเลย
กินดำมาลูกนี้
ไปจะหนีดีกว่าปะ
บ่
กินกินคือน้ำ
มาหน่อแม่หมกคนอยากถูก กลับเมื่อไหร่
อย่าละกู
กลับบ้านเมื่อไหร่
เปิดเบียร์ได้เบียร์ตัว
กินดำ
ครับน้อง
ปล่อยลงบ่
ยาวยาว
บ้านโป่
ไปส่งบ่ส่งเอา
ไม่ต้องแพ้หรอก
รถก่อนเด้อ
เดี๋ยวไปแล้วมา
โอ้โหวันกูจะได้ซ้ำ
โทษทำไม
แม่ไหม หมูนะ เนี่ย
ยอมเสียอะไร
วุฒ
โอ้
ให้เท่าไหร่เท่านั้น
แหง
ใช่แต่
ไม่อยากมองลุงเศร้านะ
อย่างเลย
นี่แหละ
มันมีผิวไป
อยากไหน
กินไป
อยากหลายเหมือนกัน
รอแล้วก็จอดซุ่มไปที่เดียว
ผมก็อยากเนี่ยหมูบิน
โอ้ ที่เห็นไป ถ้าน้องมีแล้วอ่ะ
นี่
ก็กินปลาเหรอที่เราเอาปลา
หมูบิน
นิดนึงไง
โอ้ย
ก็คอยบ่ลงก็คอยก็กิน
ไม่ต่อลงว่า
ไป
โอ้ยโหดเสียงเนี่ย
ข้าวกินไปหลาย
เขาไปใส่เขาก็อยากไปกินมันมาละ หนักของ
เลย
มันเหมือนพวกเหมือนปลาร้า เตะไว้
สาบกินตรงกลาง โอ้ยไม่เก๋เนาะ
ไม่เตะก็ขึ้นข้างบนนั่นแหละ
โอ้ยกูอุตส่าห์บ่กินไว้นี่มันคือกันตัวนี้ไงกันเนี่ยเดินไปดำมันกินยากมันเตะบ่อยู่น้ำมันก็
เก๋กันนี้
เงี้ยเราเล่นเราด้วย
นั่นจะได้สิกินดำ
นะนี่ละ ดีเกินมัน
โอ้ย แหงโคตร
โอ้ ไม่ต้องกลัวหรอก
บายกระแทกขึ้นไปเลยมาเนี่ย
ไม่มีมือไม่มีมือ
ฉลามฟันก็ไม่มีต้องให้เสกเขาหาไอ้นั่นน่ะไปทำฟันปลอมไอ้นั่นมาให้ฟันปลอม
ไม่ได้เอามือ ไม่ได้เอามือมา
เนี่ยเห็นป่ะเขี้ยวผมดิขาวเป๊ะไปแล้วน่ะ
ขาว
มันปลอมนี่จะเอากระดูกอะไรเอากระดูกฉลามหรือจะเอากระดูกสิงโต
เปลี่ยนแล้วขาวเปลี่ยนแล้ว กุ้งตอนนี้เหลือแต่หัวเผาเยอะ
โอ้ ผมเป็นไรลงมัน
เลือกเอาโลด
โอ้โมไม่คิดแต่ฟันตัวแล้ว
ฮะ
ฟันตัว
โอ้โห ลุง
โอ้ยจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนแล้ว
กินเงินก็ลงเลย สุดอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้ย
ก็นะ
โอ้ยโอ้
เป็นไงลุง
หนาหน่อยนึง
เล่นกันมานานเขารู้แล้วแหละ
นิดเดียว
เขาต้องเอาไว้ปากรู้
ยำเด้
มา เออ
โอ้ย อะไรวะสองเที่ยวแล้ว
ตัวดำเนี่ย
โอ้ยทำให้เสียดำเลย
เนี่ย แต่
ฉลามเกี่ยวหักไปแล้วนะ
เรื่องนี้
เที่ยวหักหมดแล้วน้ำลงแล้วแห้งเปื่อยตุ้ย
เออ
หักดูหักอีกอย่าง
เนี่ย แต่กันดีอยู่คือเก่านะ
ไหววะเฮ้ยไหววะเนี่ย
ไหว
เฮ้ยไป
ตัวที่ไหนล่ะ
เป็นไง
เฮ
เฮ้ย้
ย
เป็นไงแทงรอฮะ
เฮ้ ย
ถึงรอดซื้อวะ
มีเหมือนกันไปกรมตำรวจเนี่ย
ยังไง
มอมเป็นมวย
ก็เตะดำ
เปิดแดงเลย
ได้เห็นป่ะกะว่าจะมาให้แม่งอยู่นี้ให้หมดนะ
โอ้ยหน่อยเดียวอ่ะกู
เดี๋ยวรอกรมตำรวจก่อนออกไปก่อน
ถ่ายไม่ทัน
โอ้โหไม่สู้เว้ย
เฮ้ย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 นี่หน่อยเดียวนี่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่สู้เว้ย
ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
เขากันเขากัน
1 เป็น 3รีบไป เอองามหลาย
โอ้มัน
งามหลายตัวนี้งามห้ลาย
โอ ย
เนี่ยไปกรมตำรวจ
งาม
นี่หรือใบกรมตำรวจ
บอก
นี่เป็ดจะเทียบ
เองหน่อย
ไผ่อุ่นลงเลย
นี่กรมอะไรเนี่ย
กรมอะไรกรมทหารมาอยู่นี่
ทหารเรือนะเนี่ยสังกัดทหารทรนะเนี่ย
โอ้ ยบอกห้วยเขาดึงปืน
บ่เห็นหรอกดำ
อะไรไม่รู
บ่เห็น
้ ว่าห้วยเขาจึงเพิ่งเหลือใครเนี่ยอ๋อ เรียกแน่ท่าน
โอ้ เล็กมัน
ไปลงมาด้วยกันโชคดีที่รัก
ไปด้วยกันแม่
ทำไปด้วยกันละ
ต้องซ้ำเร็ว
อหย่างเนี่ยมันก็บ่หลุดมาให้
ซ้ำเลย
แก่ง่าย
แก้ง่ายแก้ง่าย
มันตัวมัน
เอาแรกใจก็10 บาท
น้องมันตัวไปเลยนะ
เฮ้ย
เต็มใบพุทธเนี่ย
มา งามไว้
การเรื่องพุทธ
เออ
ตอนแรกใจว่า10 บาท
นะ
ได้ขึ้นมาซึ่งแล้ว
ถือว่าเราแม่เช้า
กลาง
ดู ก่อนที่เราจะไม่ได้ดู
มันสิลงบ่นะ
เหลือง
เหลือง
ลง
มันลงไปเลย
ก็ขายตัวแค่นั้น
แก้สายแก้ไม่นอก มีอะไรนะ กลัวทำไม แค่นั้น
ดำกินนะ
แบบมันตัว
โอ้ยเหลืองก็ไม่ได้ยากนะ
จะไปแล้วก็จะต่อ
ไง
มันเหลืองก็
แม่
ไม่ใช้อีกแล้วตังค์
เลี้ยวเหลืองอีกเหลืองงามครับ
ไอ้ข่าวขึ้นแม่งจะไปเตะ
ต้องได้เอาเด้เดี๋ยวเขา
เอาเงี้ยไปเลย
อย่าไปโอ้หลอดปล่อยเขาซ้ำ
เอาไว้10 บาท ถ้าเอา10 บาทก็แตะดำวะ
เออ
จิ้มก่อนหน่อย
มีไหลมัน
ใช่เลยกระเทย
ดีป่ะ
สุดยอดเลยก็ดีเลย
เฮ้ย
ตัวหนังเข้า
จะซื้อใส่
เรื่องคือ
เขาบอกไปซื้อบ้านกูหลา
โอ้ย
อะไรของเราเราแล้วนะ
ก็เป็นหนี้เขาไว้บ่
ไปจุกใส่ให้ตัวธนา
ว่าโอ้แสดงว่าจะเลี้ยงไว้ได้แล้วนะ
โอ้ย
บ่ได้เฮ็ดจังได บอกไปบ้านกูหลา
โอ้โห หน่อยเดียว
เป็นหนี้ไว้ทาง5 บาท
หน่อยเดียวเลยลูกน้อง ถ้าสลัดสกินไม่กิน
ให้เดินไม่เดินไป
เราตั้งตู้รู้ของใหม่
โอ้ย
เข้ม
ผมก็ไม่ว่าอะไรนี่ครับ
แก้ว่าถึงตัว
เชื่อที่เห็นบ่วะ
เลิกเล่นก็มี
บ่ถือเลิก
เอาให้เราพูดได้
อืมบ่ถูกเลย
เอากูว่าเนี่ยหมุนลึงๆไป
แห้งบ่ถือเมื่อกี้นี่สิเลิก
มีบ้างมั้ง
มีบ้านเด้
เอาแค่นี้
เออนี่เด้มันเขาเอาโอ้ย
สองรอบแล้ว
คือตัวนี้ก่อน
เฮ
ไม่ได้ซื้อ้นี่ก่อนสัตว์ขาว
ย
อันตรายวันแทงลูกเสียวเนาะ
กูเดียว ขาวกูเด้
ขาวดี ขาวมันป้องดำอยู่
ฮะ
เอาเดี๋ยวดำพวก
นะ
คือไปเรื่องยาก
นี้
เออ
ก็ได้นะแรง
ดำบันนี้เลย
รสชาตินี้ไม่ได้ตังค์คืนหรอก
นั่นน่ะ
30
ดำป้องอยู่นะ
ไอ้บ่มีดำเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เอาเขาบอกให้เนาะเพราะว่า
เสียงลูกสิปั่น
มีด้านท่ามีผู้เดียวเนาะ
เก่งเลย
ก็ดีแล้วไปขึ้นมือบ้านกุหลาบ
อ๋อ
แหง
โอ้โห
โอ้ยเสียก่อนนี่เก่า
ลงมา
น้องเอ้ย
เขาแต่ละแล้วเขาไม่ถูกลงเขารีไว้ครับก่อน
ยาละ10 บาท
เขาจับไป เขาชิมเขาไปหมด
เมา แรง
กินไม่ตัวได้คนเลยแล้ว
โอ้ย
นั่งเลย
ว้า
ผมไม่ไปเยี่ยมเขาตายด้วย
โอ้
บอกแล้วว่าไม่ไปเยี่ยมเขาตายังวะ ไม่ไปเยี่ยมเขาตาเลย
เฮ็ด
แน่ตอนเนี้ย เห็นบ่
มักหลอกไว้บ่
ที่เด่นเห็นไหม
น้ำไหลเตะไว้
มักหลอกหลายบ่
อะไรเลยกู ดอกนี่
จะไปหยิบมันวางไว้นี่แหละ
เนี่ยมันเหมือนแล้ว
พูดแต่ความเปล่า
มีเบอร์โทรเปล่า
โอ้
เปล่าเราเนาะ
บับ บับอะไร
เนี่ยมาบาทก็
บับอะไร
บับขาว
บับโปร นี่นี่นี่ดูขาวเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ
เออ
อุ้ยเหมือน ขาวไม่เอา
เออยัง